KS01 ผลงาน ชาร์คเทค การแสดงประกอบเพลงเพื่อสร้างความบันเทิง นำหุ่นยนต์เข้ามาช่วยในการแสดงร่วมกับมนุษย์ พร้อมกับสันทนาการเด็ก เยาวชน ให้เห็นคุณค่าความสำคัญ การนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ AI มาประยุกต์ใช้ในด้านต่างๆที่หลากหลาย
สวัสดีค่ะ พวกเรา KS01 จากโรงเรียนกรับใหญ่ว่องกุศลกิจพิทยาคมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนองาน Shark Tech นะคะ โดยหุ่น KidBright นะคะ ที่เราจะใช้เนี่ย จะเป็นหุ่นของ IPSTAI ค่ะ โดยหลักการทำงานนะคะ จะใช้เป็นหลักการทำงานในการแยกแยะเสียงค่ะ โดยจะให้หุ่นเคลื่อนที่ตามเสียงเพลงนะคะ โดยใช้KidBright AI Platform ค่ะ โดยเรานะคะจะทำการป้อนข้อมูลเสียงนะคะ อย่างแรกนะคะเราก็จะตัดเสียงเพลงแต่ละท่อนนะคะของเพลง Baby Shark นะคะ จากนั้นเราจะทำการต่อไมค์นะคะ เข้ากับการ์ดเสียง USB ของ IPSTAI ค่ะ แล้วก็ไปทำการป้อนเสียงนะคะ ของแต่ละท่อนที่เราตัดนะคะ หลายๆครั้งค่ะ
และเรานะคะจะติดป้ายกำกับไว้ที่เสียงแต่ละเสียงนะคะ และนำไป train จากนั้นเราจะนำไปเขียนโค้ดนะคะ โดยโค้ดที่เราใช้จะเป็น code block นะคะ การทำงานของ IPSTAI ก็จะเป็นไปตามตัวอย่างในคลิปนี้นะคะ ก็ปัญหาที่เราพบในตัว IPSTAI นะคะ ปัญหาแรกเลยก็คือ ในตอน test เสียงครั้งแรกนะคะ เราไม่ได้เอาเสียงที่มีความชัดมากนักมา train ดังนั้นเมื่อเรา test เสียงแล้ว เวลาตรวจจับมันจะตรวจจับได้ยากนะคะ เราจึงเปลี่ยนเพลงให้เป็นเพลงที่มีความชัดมากขึ้น ส่วนปัญหาที่ 2 ในตอนนี้นะคะ เรา test เสียงที่มีความชัดมากขึ้นได้แล้วตรวจจับได้ดีขึ้นแล้ว แต่มันยังไม่ได้แม่นยำมากนักนะคะ
และหุ่นประกอบอีก 2 ตัวนะคะ เราก็จะใช้เป็น Lego Education Mindstorm EV3 นะคะ ซึ่งเราจะทำการประกอบขึ้นมาเอง โดยจะมีมอเตอร์และเซ็นเซอร์หลักๆอยู่ 3 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ Large Motor นะคะ อยู่บริเวณล้อ 2 ล้อทำหน้าที่ขับเคลื่อนล้อให้เคลื่อนที่ค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะจะเป็น Medium Motor นะคะ อยู่บริเวณคอและปากทำให้ปากและคอสามารถขยับได้นะคะ ส่วนที่ 3 นะคะก็จะเป็น EV3 Brick นะคะ คือส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ จะเป็นทำหน้าที่ในการรับข้อมูล ประมวลผล แสดงผล แล้วก็เป็นหน่วยความจำค่ะ
ซึ่งในการแสดงเราจะใช้ Color Sensor ตรวจจับสี ซึ่งสีที่เราใช้มีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ในการกำกับเพื่อให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่และทำท่าทางต่างๆ ในการที่เราเขียน code block เอาไว้ ดังคลิปวิดีโอตัวอย่างครับ
ที่พบในตัว EV3 นะครับก็คือตัวหุ่นสามารถรับค่าสีได้นะครับ แต่ว่า ในบางกรณีในกรณีที่ห้องมีแสงไม่เพียงพอก็ไม่สามารถ รับแสงรับสีได้ครับ ลักษณะเด่นมีการ เคลื่อนไหวตามท่อน เพลงที่ทำการเขียนโค้ดไว้นี้เป็นของตัว IPSTAI นะครับ แล้วก็ตัว EV3 ก็จะเป็นการ รับค่าสีนะครับ แล้วก็แสดงผลตาม ที่ได้เขียนโค้ดไว้ครับ